ครับสวัสดีครับสวัสดี FC และสมาชิกทางช่องทีเด็ดมวยไทยทุกๆท่าน คลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะประจำวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายน 2568 มีมวยทำการแข่งขันในศึกมวยไทย7สีนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ หรือท่านใดนะครับอยากจะได้ข้อมูลมวยดีๆ อยากจะได้ทีเด็ดแบบพรีเมียมก็ add ไลน์ไปที่ @mt08 นะครับหรือเพิ่มเพื่อน ID ไลน์นะครับมีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย mt08 นะครับท่านก็จะไม่พลาดข้อมูลมวยดีๆ กับทีเด็ดทางช่องของเราในทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ คู่แรกนะครับ ยอดกุมารรถสวยจ่าเจด24 ปี 160 เซนเป็นมวยจากจังหวัดอุบลชกมวยมาแล้ว 80 ครั้ง น้ำหนักปล่อยๆ 51 กิโลซ้อมอยู่ที่ค่ายรถสวยจ่าเจดที่ชะอำฟอร์มล่าสุดชนะคะแนนเพชรนิวัฒน์สจารุวรรณชนะทีโอยกที่ 3 เจ้าวายุน้อยพอหอมกลิ่นแล้วก็ชนะคะแนนเจ้าซุปเปอร์จิ๋ว สิทธิ์บอลสกล ส่วนคู่ชกของเจ้ายอดกุมารนี่คือเจ้ายอดกันช้างนครศรี 16 ปี 162 เซนเป็นมวยจาก จังหวัดนครศรีธรรมราชชกมวยมาแล้ว 60 กว่าครั้ง น้ำหนักปล่อยๆก็ 51 กิโลซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์มาวิน ฟอร์มล่าสุดของเจ้ายอดกันก็ชนะโยยกที่ 3 จิรวัตรสราชภูมิ แพ้โยยกที่ 3 เพชรนิวัฒน์สจารุวรรณ แล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าเพชรนพเดชมวยไทย คู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมยอดกุมารนี่เป็นมวยรูปร่างเตี้ยลำสันนะครับฟอร์มสดเก๋าเตะหนักต่อยแรงเข่าในไล่แขนส่วนเจ้ายอดกิติก็ประเภทสูงยาวปั้มรัดฟัดตีบูดุด้านได้หน้าเสือตัวเงิน คู่นี้นะผมชอบความสดและความเก๋าเจ้ายอดกุมารนะครับ แล้วก็คู่ที่2นะครับเพชรวิเศษเพชรเกียรติเพชร23 ปี 170 เซนเป็นมวยจากจังหวัดมหาสารคามชกมวยมาแล้ว70 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆก็60 กิโลครึ่งฟอร์มล่าสุดก็แพ้คะแนนสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน2 ครั้งซ้อนแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้า แหลมสิงห์สอเตชพันธ์ คู่ชกของเจ้าเพชรวิเศษก็คือเจ้าฤทธิชัยสอสมานกาเมนหรือพอหอมกลิ่น19 ปี 172 เซน เป็นมวยจากจังหวัดอุบล น้ำหนักปล่อยๆ59 กิโลซ้อมอยู่ที่ค่ายปอพินพัฒน์ฟอร์มล่าสุดของฤทธิชัยแพ้คะแนนลุงเพชรเพชรเจริญ แพ้คะแนนแพตตี้สอพงษ์อมรแล้วก็มาเสมอกับเจ้าแพตตี้สอพงษ์อมรคู่นี้นับความน่าจะเป็นของเกมเพชรวิเศษก็ฝีมือเตะตั้งบังโต้ตั้งรับจับทางส่วนเจ้าฤทธิชัยก็ซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าฟันศอกได้รูปร่างช่วงชก คู่นี้นะครับทีเด็ดฟันธงฟันธงที่เจ้าฤทธิชัย คู่ที่3เบาคีวันของโอม WKO หรือเพชร40,000 23 ปี 170 เซนเป็นมวยจากอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ ชกมวยมาแล้วก็100 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆ62 กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้าเมาคีก็ชนะคะแนนเจ้าจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ต แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าพลังบุญวอสันใต้ แพ้คะแนนเจ้า ปานเพชรปานประเด็จลูกสวนอาวันออโต้ คู่ชกของเจ้าเมาคีก็คือเจ้าเพชรเหนือต๋องขาวเชียงใหม่ 19 ปี 168 เซนเป็นมวยจากจังหวัดพิจิตรชกมวยมาแล้วก็ 90 ครั้งน้ำหนักปล่อยๆ 63 กิโลฟอร์มล่าสุดของเจ้าเพชรเหนือก็ชนะคะแนนเจ้าสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน แพ้โยยกที่ 4 ขุนสยามเพชรพรมคูณมวยไทยแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าขุนสยามเพชรพรมคูณมวยไทย คู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมเมาคีนี่เก๋าเตะขาต่อยหมัดเข่าในป้อมรัดฟัดเตเพชรเหนือก็เพชรจังหวะฝีมือดักเตะดักแทงขวางหน้าฟันศอก คู่นี้นะครับ ชอบไปที่เจ้าเพชรเหนือนะครับต๋องขาวเชียงใหม่แล้วก็คู่ที่4นะครับคัมแบ็กทีเคยุทธนา23 ปี 175 เซน เป็นมวยจากจังหวัดนครราชสีมาชกมวยก็100 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆ64 กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้าคัมแบ็กก็ชนะปาฏิหาริย์พรหลักบุญชนะคะแนนพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์แล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้ายอดธงทอแทนไทย คู่ชกของเจ้าคัมแบ็กก็คือเจ้าเพชรกิติเจี๊ยบรามอินทรา24 ปี 177 เซนเป็นมวยจากจังหวัดอุบลราชธานีชกมวยมาแล้ว70 ครั้งน้ำหนักปล่อยๆก็62 กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้าเพชรกิติก็ชนะทีโอยกที่2ขุนสยามเพชรพรมคูณมวยไทยแพ้ทีโอยกที่2ซาเวียสอเตชพันธ์ แล้วก็มา ชนะทีโอยกที่2เจ้าฉมวกเพชร แอดสันป่าตองคู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมคัมแบ็กก็ประเภท จังหวะฝีมือ แต่ตั้งบังโต้ซ้ายครบเครื่องขวางหน้าฟันศอกเพชรกิติก็ประเภทเปิดเกมบูดูด้านหัวจิตหัวใจดี ความเป็นมวยเสียเปรียบนะครับกระดูกการผ่านมวยเสียเปรียบนะครับคู่นี้ทีเด็ดฟันธงฟันธงที่เจ้าคัมแบ็กนะครับ แล้วก็ทีเด็ดติดดาวผมนะครับคู่แรกชอบไปที่เจ้ายอดกุมาร คู่ที่2ชอบไปที่เจ้าฤทธิชัย คู่ที่3ชอบที่เจ้าเพชรเหนือ แล้วก็คู่ที่4ชอบที่เจ้าคัมแบ็กทีเคยุทธนาอย่าลืมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้านะครับคู่มวยอาจมีเปลี่ยนมวยถอนได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่ามีมวยเปลี่ยนมวยถอนผมก็จะอัปเดตไปทางช่องนะครับ ทางช่องทางทีเด็ดมวยไทย VIP เพียงท่านแอดไลน์ไปที่ @mt08 นะครับหรือเพิ่มเพื่อนในดีไลน์มีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย mt08 นะครับท่านก็จะไม่พลาดข้อมูลมวยดีๆ จะไม่พลาดทีเด็ดทางช่องของเรานะครับจะอัปเดตทางช่องนี้นะครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับจากลาไปเลยครับสวัสดีครับ